ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ศิริกัญญาแจงยื่นศาลเนี่ยเป็นทางเลือกสุดท้ายหากยังดันดิจิตอลวอลเล็ตไม่เข้าใจทำไมรัฐบาลยอมเสี่ยงขนาดนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ตนะครับที่ฝ่ายค้านออกมาโดยเฉพาะคุณศิริกัญญานะครับทำเรื่องนี้มาโดยตลอดนะผมเองก็พูดเรื่องของนะครับดิจิตอลวอลเล็ตมาตลอดหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยคุณศิริกัญญาเนี่ยนะครับ ขัดขวางเพื่อไม่ให้ประชาชนได้เงินหรือขัดขวางเพื่อไม่ให้เพื่อไทยได้คะแนนนิยมผมบอกว่าลองคิดอีกมุมหนึ่งนะครับว่าดิจิตอลวอลเล็ตถ้ามันเป็นโครงการที่ดี ผมว่าไม่มีใครขัดขวางแต่ถ้ามันมีโอกาสนำพาประเทศนะครับไปสู่วิกฤตทำประเทศลงเหวหรือสู่หายนะถามว่าคุณจะยอมให้เป็นแบบนั้นเหรอครับนโยบายบางนโยบายลองคิดดูดีๆว่าถ้ามันเกิดผลกระทบอะไรที่มันเกิดขึ้นอย่าลืมนะครับโครงการจำนำข้าวทุกวันนี้ใช้หนี้หมดยังถ้าวันนี้ไม่เป็นหนี้โครงการจำนำข้าวเอาเงินตรงนั้นมาพัฒนาประเทศได้อีกเท่าไหร่เหมือนกันครับโครงการดิจิตอลวอลเล็ตนะครับห้าแสนล้านถ้าเกิดบอกว่าปล่อยให้ทำไปแล้วเกิดปัญหาขึ้นมาแน่นอนครับคนที่จะต้องชดใช้คือใครครับก็คือประชาชนหรือเปล่าลองคิดทบทวนนะครับวันนี้สิ่งที่เขาออกมาคัดค้านเขาไม่ได้คัดค้านว่ากลัวว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะได้คะแนนเสียงหรือกลัวว่าประชาชนจะได้เงินแต่เขากลัวว่าจะนำพาประเทศลงเหว ถามในฐานะประชาชนถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยมีช่องทางหรือมีอะไรก็แล้วแต่ที่จะนำพาประเทศลงเหวนะครับสู่หายนะนะครับ อะไรหลายๆอย่างเกิดปัญหาเป็นหนี้เป็นสินคุณจะยอมเหรอครับ คุณเป็นคนไทยคุณเป็นประชาชนคุณจะยอมให้เป็นแบบนั้นเหรอครับถามตัวเองดูครับมีอยากมีพวกเดียวครับที่ยอมคืออยากได้เงินฟรีๆเพราะว่าไม่รู้จะทำมาหากินอะไรหรือเปล่า ศิริกัญญาแจงกลไกยื่นศาลจะเป็นทางเลือกสุดท้ายหากยังดันดิจิตอลวอลเล็ตยันเห็นช่องใช้ศาลปกครองได้แต่ต้องให้ขบวนการสำเร็จถึงวาระสามชี้งบหกเจ็ดเนี่ยวงเงินทำนโยบายเรือธงไม่ได้ทำสัญญาผูกพันหวั่นให้ประชาชนลงทะเบียนแล้วนับเป็นสัญญาจะกลายเป็นบรรทัดฐานไม่เข้าใจรัฐบาลทำไมถึงเสี่ยงขนาดนี้รับบวชชีแน่ถ้าเศรษฐกิจโตเฉลี่ยไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ในอายุไขของรัฐบาล เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนางสาวศิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลได้ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการกรรมการ คุยข่าวนอกจอนะครับคุยข่าว ข่าวคุยนอกจอถึงการไม่รับตำแหน่งเป็นกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองห้าหกแปด ว่ากลายเป็นธรรมเนียมไปแล้วครั้งแรกที่เราไม่รับตำแหน่งเพราะกินเวลานานมากนะครับเพียงเพื่อจัดลำดับตำแหน่งให้ทุกคนลงตัวตามที่ทุกคนอยากได้นะครับ อย่างรองประธานก็มีสิบกว่าคนนะครับท่านโฆษกอีกถึง ห้าหก คนก็อย่างที่บอกนะครับว่าบางทีนะครับกรรมาธิการงบประมาณเนี่ยนะครับเป็นเรียกว่าเป็นผลประโยชน์หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่พยายามที่จะให้ไว้ลงตัวทุกคนคนนี้คนนี้ก็ได้นะครับมันวุ่นวายเราก็เลยตัดปัญหาตรงนี้ว่าคุณไปใช้เวลาของคุณให้เต็มที่แต่พรรคก้าวไกลก็ไม่รับตำแหน่งอันนั้นเป็นนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาหลายปีแล้วและเราก็เลยพบว่าการเป็นแค่กรรมาธิการไม่ได้ขัดฝางขบวนการทำงานในห้องงบประมาณแต่อย่างใดจึงยึดเป็นธรรมเนียมของพรรคก้าวไกลนางสาวศิริกัญญากล่าว นางสาวศิริกัญญายังกล่าวต่ออีกว่าเรื่องของการถ่ายทอดสดการประชุมกรรมการกรรมาธิการงบประมาณ ได้มีการเสนอไปที่ประชุมแล้วแต่ด้วยความที่เป็นอำนาจของประธานซึ่งนะครับประธานในที่ประชุมกำหนดว่าจะไม่ให้มีการถ่ายทอดนะครับแต่จะมีการถ่ายทอดออกไปที่หน้าห้องประชุมโดยอ้างว่าทำให้บุคคลที่สามข้าราชการที่มาตอบไม่ตอบในสิ่งที่ควรจะตอบหรือไม่ระมัดระวังคำตอบก็อาจจะเป็นความผิดได้ซึ่งคนทั่วไปหรือสื่อมวลชนสามารถไปชมใน การประชุมได้นะครับแต่ต้องอยู่ที่สภาโดยตนจะให้ทีมงานอัดคลิปนะครับเพราะตอนที่มีประเด็นเอาไว้ เมื่อถามถึงกรณีการให้สัมภาษณ์ว่าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตที่ผ่านวาระสามจะไปยื่นศาลนะครับนางสาวศิริกัญญากล่าวว่าวันนั้นตนไม่ได้พลาดแต่อาจจะพูดสั้นไปหน่อยตอนอภิปรายงบประมาณก็มีการพูดถึงเรื่องของรัฐบาลสุ่มเสี่ยงที่จะผิดพรบวินัยการเงินการคลังมาตรามาตราต่างๆหลังจากนั้นก็มีการเตือนข้าราชการประจำด้วยว่าถ้ากำลังทำอะไรผิดให้ส่งหนังสือท้วงติงเป็นลายลักษณ์อักษรมาถึงผู้บังคับบัญชาหลังจากนั้นก็วนเวียนอยู่ในหัวอยู่ตลอดเวลาว่าถ้าจะทำต่อจริงๆจะมีกลไกใดบ้างนะครับ หลังจากที่เราพยายามในสภาเสร็จสิ้นแล้วกลไกของศาลอาจจะเป็นตัวเลือกนะครับหลังสุดที่จะเลือกที่จะทำอย่างไรเราต้องสู้สภาให้จบสิ้นสุดซะก่อนโดยเท่าที่ไปไปศึกษาก็มีช่องทางที่จะไปที่ศาลปกครองได้แต่ก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันในพรรคให้ตกผนึกมีช่องทางที่จะไปได้จริงๆนะครับแต่ต้องมีความผิดสำเร็จแล้วดังนั้นนะครับจึงต้องมีการออกกฎระเบียบหลังจากที่ร่างพรบผ่านทั้งสามวาระแล้วดังนั้น ยังสุกดิบอยู่นะครับเดี๋ยวต้องรอขบวนการที่มันแล้วเสร็จนะครับก่อนถึงจะดำเนินการได้ยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาว่าจะไปที่ศาลปกครองหรือไม่นางสาวศิริกัญญากล่าวเมื่อถามว่าหลักการยังเหมือนเดิมหรือไม่นะครับที่อำนาจในการออกกฎหมายอยู่ที่ฝ่ายนิติบัญญัติไม่ควรให้องค์กรอิสระอย่างศาลรัฐธรรมนูญเข้ามาแทรกแซงนางสาวศิริกัญญากล่าวว่าเหมือนเดิมถ้าเป็นเรื่องของนโยบายเราจะไม่เข้าไปขัดฝางโดยใช้ขบวนการของศาลรัฐธรรมนูญแน่นอนและ แม้แต่ศาลปกครองแต่เป็นเรื่องนโยบายที่แต่เป็นเรื่องนโยบาย เราก็ไม่ทำเพียงแต่รัฐ เพียงแต่ว่านะครับขบวนการบางขบวนการมันก็อาจจะผิดเราก็อาจจะต้องพิจารณาและมีช่องทางไหนบ้างที่กลไกบ้างที่จะทำเมื่อถามย้ำว่าหากขบวนการผิดเนี่ยนะครับก็ยังร้องศาลรัฐธรรมนูญได้หรือไม่นางสาวศิริกัญญาระบุว่าเราก็กังวลในเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญด้วยความเสียหายที่เกิดขึ้นหรือความผิดที่ไม่ได้เป็นความผิดร้ายแรงที่ส่งผลกระทบขนาดนั้นเราต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ว่าเราไม่เคยใช้ช่องทางของศาลรัฐธรรมนูญ อย่างคดีของนายศักดิ์สยามชิดชอบก็เป็นการยื่นศาลมูลอย่างไรก็ตาม เราด้วยความเหมาะสมหนักเบาจึงยังคงยึดหลักการว่าเราจะไม่ยื่นในเรื่องของนโยบาย อันนี้ก็คือข้อมูลของคุณศิริกัญญานะครับในเรื่องของยึดนะครับเรื่องของตรงนี้ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ถ้าเห็นว่าโครงการไหนนะครับที่มันอาจจะสุ่มเสี่ยงที่ทำให้ประเทศลงเหวหรือประเทศสู่หายนะได้ก็น่าจะนะครับหยุดยั้งการกระทำเอาไว้ก่อนดีกว่าครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ